อ่าก็อยากให้เขาสานต่อกับนโยบายที่เขา อ่านำเสนอมาครับ อย่างเช่นใน อ่าค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทเนี่ยครับในให้ได้ในได้ในช่วยเหลือในส่วนของแรงงานนะครับผม ก็ช่วยมาดูเรื่องอ่าสวัสดิภาพอะครับ สวัสดิภาพสวัสดิการของแรงงานนะครับ ทั่วเอ่อให้ทั่วถึงนะครับผม ครับ
ค่าจ้างก็เหมือนเขาว่าแหละขั้นต่ำก็พอดีแหละพี่ขั้นต่ำก็สามร้อยเนาะแล้วก็ ปริญญาตรีก็หมื่นห้า
อะไรนะ
ปริญญาตรีอ่ะเขาให้หมื่นห้าไม่ใช่เหรอ
ปริญญาตรี อ๋อ
นั่นแหละ
ที่เขาหาเสียงไว้
ค่ะค่ะ
อืม
ได้ยินว่าอย่างนั้นแหละหนูก็เอาเบอร์นี้แหละ
ดูแลเรื่องความเป็นอยู่ของคนรากหญ้าหน่อยตอนนี้คือข้าวยากหมากแพงอ่ะตอนนี้ รู้สึกว่าเด็กจะ ลำบากขึ้นเยอะ พ่อแม่ ไหนลูกต้องไปโรงเรียนนะแล้วค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นสูงตอนนี้
ในในส่วนของแรงงาน
สองแรงงานก็คือตอนนี้คือ
นโยบายแรงงาน
ค่าแรงนะอยากให้มีการปรับขึ้นบ้างค่าแรงขั้นต่ำนะ คือในค่าห้องค่าอยู่ค่ากินเพิ่มขึ้น มันแพงขึ้นตัวอย่างค่าน้ำมันอะไรมันก็ ตอนนี้รู้ว่าลำบากขึ้นกว่าเดิม